สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับพี่น้องนี่วันนี้พบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับนี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศบ้านงานครับบ้านงานนี่ครับ นี่ ที่บ้านจานนี่ครับตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับ วันนี้ก็ เป็นงานใหญ่อีกมื้อหนึ่งครับงานเฮ็ดบุญนี่ครับบุญนี่ครับ บุญแจกข้าวพี่น้องนี่ครับ อันนี้เพิ่นได้เอารถน้ำนะครับ มารดนะครับพอดินไงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพานี่ครับ FC นี่ครับเข้าไปเบิ่งนะครับบรรยากาศข้างใน นะครับ พ่อค้าพ่อขายกำลังหลั่งไหลมาพี่น้องนะครับกำลังตั้งร้าน
ฝ่าวมาแน่ฝ่าวมาแน่
<laughs> นี่ครับ
ทางนี้5 บาทนะจ๊ะ
นี่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศร้านค้าร้านขายนะครับหลายร้าน บ่แต่งานกาชาดเลยพี่น้องนะครับ นะครับณตอนนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศนี่ครับ แนวกินบ่อึดเลยพี่น้องนี่ครับแนวกินหลายแฮง นะครับของ เล่นเด็กน้อยก็หลายนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเด้งดึงก็มีพี่น้อง นะครับ เด้งดึงก็มี นี่ครับมื้อนี้ก็นี่ครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมาหลายนะครับ นี่พ่อค้า นะครับหลายร้านต้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้เจ้าภาพครับชมฟรีครับพี่น้องนี่ครับ ชมฟรี นี่ครับ นี่บรรยากาศข้างใน นะครับ ข้างนอกก็หลายร้านพี่น้องนี่ครับเลือกเอานะครับร้านใดของกินหลาย นะครับ เจ้าภาพเพิ่นว่านี่ครับคันไผนี่ครับนี่ จ้างให้ชมฟรีเราทะเลาะวิวาทนะครับ เสียเงินพี่น้อง นี่จับได้เสียเงินนี่ครับ เวทีก็ยังบ่แล้วครับกำลังติดจอ LED นะครับ ยังบ่ได้แล้วนะครับ กำลังมืดอยู่พี่น้องนะครับบรรยากาศ ชมฟรีชมฟรีนะครับ บรรยากาศชมฟรีนะครับภายในงาน สิมืดในจักหน่อยครับเพราะว่าไฟเพิ่นยังบ่ได้ติดตั้งนะครับเวทีเพิ่นก็เดินทางมาแต่ไกลนะครับ มาแต่บุรีรัมย์นะครับอาจสิ ช้าแหน่เพราะว่า กลางเว็นมันร้อนแฮงพี่น้องนี่ครับร้อนนี่ครับร้อนอย่างคักเลย ร้อนบักคักเลยนะครับ บรรยากาศพี่น้องก็ ถ้าเบิ่งนะครับถ้าติดตามเบิ่งนะครับ เจ้าภาพไปเบิ่งฟรีนะครับรอเบิ่งว่า งานฟรีกับงานเก็บบัตรอันใดสิหลายกว่ากันนะครับ ก็มืดๆในจักหน่อยนะครับหน้าเวที พี่น้องเพิ่นก็มาถ่านะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง มาถ่าหลาย ท่านรองไปไสครับผม เอาเขาไปส่งหมอลำนะมักสาวหมอลำแล้วท่านรองนี่ นี่ครับ ท่านรองเลยพี่น้อง นี่ครับ มักสาวหมอลำ นี่ครับกำลังตั้งเวทีครับ เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ครับ งานฟรีชมฟรีเจ้าภาพเพิ่นสปอร์ตครับใจดี
ชมฟรีจะได้เพิ่นว่าให้ข่อยขายบัตรแหน่จัก 50เพิ่นว่า
โอ้ย มาสร้างว่าเถอะ
พอได้
พอได้หาได้10เนาะ นะครับชมฟรีเลยพี่น้องนี่ครับเจ้าภาพเฮา นะครับก็คือป้าผมเองนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ครับ นะครับคอนวอยมันกำลังนะครับเขาจะติดตั้งนี่ครับเพราะว่าสาวน้อยเพิ่นใส่จอ LED ครับนะครับ จอไฟนะครับ เป็นฉากนี่ครับ นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังมันมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะ พักอยู่บ้านเพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้กันประมาณโลเดียวนะครับ ประมาณโลเดียวนะครับบ้านน้องคู่กับบ้านจานก็ติดกันนะครับ โอ้คอนวอยหลายแห้งพี่น้อง ออนซ่อนครับ นี่แหละครับ หมอลำใหญ่ ถือว่าอลังการนะครับ บรรยากาศมันก็สิมืดแต่จักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ นะครับพี่น้องก็มาจับจองนะครับ เคลียร์พื้นที่ อันนั้นก็เอาไว้ให้เจ้าภาพเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องออกไปข้างนอกดีกว่าครับ เพราะว่าเพิ่นเดี๋ยว ผมจะถ่ายคลิปให้ได้เบิ่งนี่ครับ เพราะว่า บรรยากาศข้างในมืดตอนนี้มืดนะครับเพราะเพิ่นยังไม่ได้ ติดตั้งไฟหน้าเวทีนะครับ โดนๆเทื่อหนึ่งครับ สิมีหมอลำมาจังซี่ครับพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ ลานจานนี่ครับแต่ก่อนกับมีสุปีพี่น้อง นะครับ แต่เรื่องนี้ก็โดนๆมีเทื่อหนึ่งนะครับ ร้านค้าร้านขายนี่ครับกับ หลายร้านพี่น้องนะครับแนวกินหลาย นะครับ อุ่นท้องนะครับไปบ้านได้กินข้าวมานะครับ บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับรอชม บรรยากาศช่วงต่อไปพี่น้องนะครับลาพี่น้อง FC แฟนคลับไปก่อนครับสวัสดีครับ